ครับกราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กราบสวัสดี แฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องครับ ครับสำหรับเช้านี้ก็ มีงัว มาแบ่งปันพี่น้องไปเลี้ยง เป็นงัวดีราคาถูกแล้วก็แถมบริการส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรเก็บเงินปลายทางด้วยครับพี่น้องครับ อ่าในช่วงนี้ ก็พ่อซื้อเจ็บครับพี่น้องครับซื้อเจ็บซื้อเลี้ยงเพราะว่าราคางัวก็ยังอ่าทรงๆอยู่ครับยังท่านได้ อ่าท่านได้ขึ้นท่านได้ลงครับพ่อซื้อเลี้ยงครับพี่น้องครับ อ่าบ่ว่าหลายใหญ่ห้างนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมสิเว้าหมองขายครับพี่น้องครับเพราะว่าเว้าแพงไป กับบ่มีประโยชน์อีหยังครับพี่น้องครับเอาโคมแรกนี่ก่อนครับพี่น้องครับ เป็นแม่ลูกผู้งัวลูกแรกแม่สูงร้อยสามสิบบวกด้วยครับพี่น้องครับแม่โบดครบเครื่องลูกไส้อายุสี่เดือน แม่เปอร์เซ็นต์ทองนะครับพี่น้องครับเอาบอลลูนทองเอาโคมนี้ผมไม่ได้ตรวจทองให้เพราะว่าผมขายบ่แพงแล้วก็ผมจัดโปรให้ เอฟ ซี ผู้ที่ติดตามทางช่องน้ำครับพี่น้องครับเอาไปแค่หนึ่งหมื่น หกพันบาทเด้อครับพี่น้องครับฟังบ่ผิด หนึ่งหมื่นหกพันบาทนี่เขาก็บริการ จัดส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตร อ่าไกลก็สองร้อยกิโลเมตรบวกสิบบวกยี่สิบ หรือว่าไกลกันบ่น่าเกลียดก็ส่งฟรีให้แต่ว่า ถ้ามันบวกหลายกิโลพ่อแม่พี่น้องก็ต้องซอยค่าน้ำมันเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับท่านใดสนใจก็โทรมาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับ มันจะชัดครับพี่น้องครับ อ่าต้นชิปก็สิเปิดเป็นโค้มเป็นโค้มไปปลายชิปก็สิเหมาร่วมนะครับพี่น้องครับ มีทั้งราคายกราคาแยกฟังให้จบชิปครับพี่น้องครับ มัดร่วมกันเลยครับชิปนี้ครับ อ่ามานี่มาเมืองชุดสามตัวนะครับ ขอบ่ขายแยกนะครับพี่น้องครับขอขายไปน้ำกันครับเป็นแม่ลูกผูงัวลูกแรก แม่สูงร้อยสามสิบบวกลูกชายอยู่สี่เดือนแม่รุ่นท้องกันครับเพราะว่ามีพอคุ้มคออยู่ครับ นี่ครับตัวแม่เพิ่นงัวลูกแรก แม่ไทยกลางอีสานละเอียดก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ แม่ร้อยสามสิบเนี่ย นี่ครับ ผู้ใดมักงัวใหญ่ต้องไปซื้อลูกกระทบบามันเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกเพิ่นครับพี่น้องครับ ลูกชายอยู่สี่เดือนบวก เนื้อแน่นๆครับตัวลูกชายครับ พร้อมด้วยไอ้ตัวผู้ งัวบามัน นี่ครับพี่น้องครับ อายุสิบเอ็ดเดือน นี่ครับพี่น้องครับ อ่าสำหรับสามตัวนี้มองขายเอาไปสองหมื่นสองพันบาทเด้อครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมให้ไว้ข้างต้น หรือ พ่อแม่พี่น้องสิยกเมื่อนี้ก็ได้ครับงัวทั้งเหมือนหาโตนะครับพี่น้องครับ เอาไปแค่ อ่า สามหมื่นหกพันบาทครับพี่น้องครับราคายกนะครับพี่น้องครับหาตัว บริการส่งฟรีถึงหน้าคอกแล้วก็จังเก็บเงินได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับมึงชิมเองครับก็นี่ซื้อปรึกษากัน ในครอบครัวเห็นดีน้ำกันกะจังค่อยซื้อได้ครับพี่น้องครับ พี่น้องทฤษฎีไงไม่ต้องชินยังหลายครับพี่น้องครับ อ่า ช่วงนี้เลี้ยงงัวกะ ย่ามมันถือเฝ้าซื้อเขาไปเลี้ยงครับพี่น้องครับย่ามมันแพงยังขายก็ได้ครับทฤษฎีง่ายๆเอาเงินสามหมื่นสมมติว่ายกเนาะ เอาเงินสามหมื่นหกไปฝากธนาคารนี่บ่ได้ดอกซ้ำเอางัวชุดนี้ไปเลี้ยงครับผมกล้าท้าเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับไปเลี้ยงอิงเนี่ยก็ได้ บ่ต้องให้มันมีลูกก็ได้สมมติครับสมมติว่าเว้าตามท้องเรื่องครับ นี่ครับมันมี อ่าต้นทุนตัวละบ่ถึงหมื่นอยู่แล้วครับพี่น้องครับเอาไปเลี้ยงกินดอกได้สบายครับพี่น้องครับ นี่ครับ ฝากเป็นแนวทางนะครับสียกสีแยกได้เหมือนครับพี่น้องครับ อ่าถ้ายกแม่ลูกลูกผู้ โคมแรกที่ได้กล่าวมากะหนึ่งหมื่นหกพันบาทชุดสามตัวนี่สองหมื่นสองพันบาทถ้ายกทั้งหมดห้าตัว สามหมื่นหกพันบาทครับพี่น้องครับ นี่ครับมึงครับกฎกติกาทางข้อกะเช่นเดิม อย่าโทษเหล่นโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษความสะใจเด็ดขาดครับพี่น้องครับ มักอีหลีกะจังโทรมาครับ บ่มักกะแชร์บอกผ่านครับเฮาขายในราคาแบ่งปันครับพี่น้องครับ อ่าคนที่เคยซื้อน้ำเฮาเราก็ได้ซื้อไปอีกครับพี่น้องครับเพราะว่าเคยมีกำไรกับเฮาครับพี่น้องครับ นี่ครับบ่ซื้อแบบนี้ไปเลี้ยงสิซื้อแบบไหนคนทุนหน่อยกล้าท้าได้ครับพี่น้องครับ อ่าถ้าท่านไปนำกระแส ย่ามงัวขึ้น อ่างัวแพงก็ต้องไปซื้อนี่ อ่าท่านเตรียมตัวเตรียมใจ มองว่าย่ามขายมันสิเจ็บชิงครับพี่น้องครับถ้าท่านซื้อย่ามมันถือ ท่านบ่ต้องไปซีเรียสหยังหลายครับ แม่นว่า ปล่อยไว้กินแหน่บ่กินแหน่ว่าตัวดูแลบ่ให้ต้นน้ำสางตายนี่ผมก็ว่ามันบ่ขาดทุนหรอกครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นแนวทางนะครับพี่น้องครับ โทรมาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับบ่ต้องคิดหยังหลายครับแม่นชิปต่อไปกับราคานี่ราคาเดียวครับพี่น้องครับเพราะว่าผมต่อไปนี่ผมสิเศร้าเพื่อแล้วครับพี่น้องครับผมสิเปิดหมองขายเลยครับ เพราะว่า บ่ได้กำไรหยังหลายครับพี่น้องครับกำไรหลักร้อยครับอาศัยขายดูเอาอาศัยขายทุกมือครับพี่น้องครับ ไกลก็สองร้อยกิโลเมตรถ้าอยากได้ผมก็ไปส่งครับพี่น้องครับถ้ามันไกล ท่านก็ต้องยอมรับว่ามีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นครับเอากันบนโลกความเป็นจริงครับพี่น้องครับในยุคปัจจุบันครับบ่ต้องเสแสร้งใส่กันครับ นี่ครับทั้งเฮากะ ขอจริงใจให้ให้กันครับทั้งเฮาจริงใจอยู่แล้วครับพี่น้องครับบ่มีหมองเม็ดครับพี่น้องครับ ถ้าสำหรับไทยชิมนี้กะ ใครขอความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้เข้ามา รับชมคลิปเข้ามาติดตามเข้ามาอุดหนุนลูกในบ้านหวานในสวนเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจแก่ทีมงานหน่อยๆครับนะครับพี่น้องครับ ขายวัวส่งฟรีไม่มีมัดจำไม่มีคอนเทนต์เน้นความจริงใจครับพี่น้องครับสวัสดีครับ